ลำดับถัดไปค่ะ คิดว่าไม่ต้องบรรยายเยอะไหมคะพี่ปิ๊ก
ครับ ฮะ
นะคะ เป็นนักแสดงและศิลปินชาวไทย ที่ได้รับความนิยมจากผลงานด้านบันเทิง โดยเฉพาะ
ซีรีส์
ซีรีส์และเพลงต่างๆนะคะ
ครับ
เรียกว่าศิลปินเรานอกจากร้องเพลงเก่งแล้วนะคะ
ครับ
ยังมีแฟนคลับทั้งในและต่างประเทศด้วย
โอ้โหดังไกลนะ
ดังไกลไปถึงประเทศญี่ปุ่นด้วย
ครับผม
มีการจัดแฟนมีตติ้งในประเทศญี่ปุ่นหลายต่อหลายครั้งเลยนะคะ
โอ้โห
รวมถึงยังมีผลงานอันโดดเด่น
ครับ
ร้องเพลงภาษาญี่ปุ่นก็ได้ด้วย
ครับเราได้เห็นแล้วแหละ
นะคะ ใช่
<laughs>
ก็สำหรับครั้งนี้ค่ะก็ยังได้เป็นตัวแทนในการร้องเพลงนะคะ
ครับ
theme song ของงาน NIPPON HAKU BANGKOK ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้ด้วยนะคะ
จะเป็นใครเสียไม่ได้
ขอเสียงกรี๊ดดังๆ และตบมือต้อนรับค่ะ คุณนุนิวชวรินทร์เพริศพิริยาวงศ์ค่ะ มาจากทางไหนนะ
เอามาครับมาครับอ้าวมองซ้ายไม่เจอมองขวาไม่เจอนึกว่าจะโรยตัวลงมาซึ่งทำให้ปีนี้เรามีสีสันนะครับมีแฟนคลับของน้องนุนิวมาให้กำลังใจเยอะมากแล้วก็ร้องเพลงธีมซองในปีนี้ของเราด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ ป้ายไฟมาใหญ่มากนะคะ
นะฮะเข้ามาผมนึกว่ามาผิดงาน
<laughs>
นึกว่างาน
อ่ะ
แฟนมีตนุนิว <laughs>
เรียบร้อยไหมคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณ แล้วก็ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับน้องนุนิวอีกครั้งหนึ่ง น้องนุนิวกล่าว
นุนิวมีอะไรจะกล่าวกับ
มีอะไรกล่าวกับแฟนๆหน่อยไหมคะเชิญค่ะ
แฟนๆ ไหมจ๊ะ อ่า
สวัสดีครับนุนิวครับก็ <laughs> ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณสำหรับรางวัลนี้มากๆเลยนะครับ ก็ดีใจมากๆเลยที่ได้รับรางวัลนี้ครับ ส่วนตัวผมชื่นชอบประเทศญี่ปุ่นมากๆอยู่แล้วครับ ทั้งอาหารทั้งบ้านเมือง และการ์ตูนครับอนิเมะชอบดูมากๆเลย ก็ในวันนี้ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดวัฒนธรรมญี่ปุ่นนะครับ ขอบคุณครับありがとうございます。よろしくお願いします。
อ่า